แกงเจ๊สายมาทั้งวันแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาเซอร์ไพรส์วันเกิดกันอย่างจริงจังหน่อยนะครับคือของขวัญในชีวิตเขาเนี่ยเขาไม่เคยขออะไรเลย วันนี้เป็นของขวัญชิ้นแรกที่เขาขอนะครับ เเอาลงให้เลย แล้วตอนกลางคืนมาแล้วครับ สไลด์ใหม่นะครับคันนี้ วันนี้ วันเกิดเจ๊สายนะครับ เราก็มีเซอร์ไพรส์แล้วก็เจ๊สายก็โดนแกล้งมาตลอดแล้วนะครับ
ฉันรู้ทันที รัก
อ้าว แกงเจ๊สายมาทั้งวันแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาเซอร์ไพรส์วันเกิดกันอย่างจริงจังหน่อยนะครับ อ่ะวันนี้เป็นวันเกิดแล้วก็ คือของขวัญในชีวิตเขาเนี่ยเขาไม่เคยขออะไรเลย วันนี้เป็นของขวัญชิ้นแรกที่เขาขอนะครับ คือเขาอยากได้รถ Porsche Cayenne นะครับ เดี๋ยว นี่ฮะวันนี้มาให้แล้ว เอลงให้เลย เดี๋ยวให้เอลลงให้เลย วันนี้ตอนแรกเมื่อเช้าโดนแกงสไลด์ใหม่ แต่รถไม่มา แล้วตอนกลางคืนมาแล้วครับ สไลด์ใหม่นะครับคันนี้สไลด์ใหม่คันนี้ สไลด์ใหม่มาส่งวันนี้ และที่การเซอร์ไพรส์ต่อไปด้วย
อันนี้ตี๋100เดียว
<laughs> ได้ครับตี๋100เดียวจัดให้นะครับเจ๊ทรายนะครับในฐานะที่ทำงานหนักมา โอ้เนี่ยมาดูแลดีมากครับจาก Porsche AA นะครับ วันนี้พี่เบนซ์มาเซอร์ไพรส์ต้องบอกว่า AS ทำเซอร์ไพรส์ได้ทันจริงๆ อันนี้เป็นของขวัญเซอร์ไพรส์นะครับ ของขวัญเซอร์ไพรส์ที่เจ๊ทรายเขาอยากได้นะครับ อยากได้มานานแล้ว อันนี้ก็ไป config มาให้เอง แล้วคันแรกในประเทศไทยนะครับ ที่นำเข้า AS นะครับ นี่คือ Cayenne ปี 2024 อ้าว ยังไม่ได้แกะเลยครับ ยังไม่ได้แกะเลยครับ ต้องขอบคุณพี่เบนซ์นะครับทำให้ทัน โอ้โห นี่พี่เบนซ์มีแชมเปญมาให้ด้วย ใช่ไหมพี่ มีแชมเปญจาก AS มอบให้ด้วยนะครับ แล้วก็กุญแจผมกุญแจด้วย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ชม ความอลังการ อันนี้เบาะถูกใจไหมครับ ต้องถามเจ๊ชาย เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวให้นิดนึงเบาะสีแดง อันนี้เป็น config Alcantara นะครับดำแดงเลยนะครับเชิญนั่งได้เลยครับ เชิญนั่งเจ้าของ
เดี๋ยวเอาลงก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ครับได้ครับได้เอเอาลงให้หน่อยครับ เป็นไงคะถูกใจไหมคะ
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ
<laughs> รางวัลของคนเก่งครับผมนะครับ รางวัลของคนเก่งคนทำงานนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็โชคดีครับ นี่คือปี 2024 แล้วก็เป็นคันแรกในประเทศไทยที่ผู้ใหญ่ดิวไปเยอรมันแล้วเอาเข้ามาให้ขับเป็นคนแรกในประเทศไทย ปีนี้มอบของขวัญให้ 9 ล้าน ความสุข นี่ไงความสุขของมามีเห็นไหมรอยยิ้มความสุขของมามี
ค่ะ เอาวางก่อนก็ได้นะคะพี่อ๋อ
โอเค้กเยอะมากเลยอ้าววันเดียวครับ นี่มาไอเดี๋ยวเด็กเตรียมให้แล้วครับพี่เบสให้เด็กเตรียมให้แล้ว
โดนแกงมาทั้งวันเลยตอนแรกได้รับขย่ง ขย่ง ตอนนี้ไม่ขย่งแล้วนะ
ตอนแรกนี่ไงได้รับรถสไลด์ไงเราก็น่าจืดไปแล้วว่าไม่ได้ แต่จริงๆมันไม่ได้จริงๆมันเรียกอะไรนะมันเรียก cultivate ต้อง cultivate จากบริษัทแม่เราแม่เดี๋ยวลองขึ้นลองสตาร์ทก่อนนะครับมีเสียงที่ดุดัน เขาจะเหยียบเบรกเราสตาร์ทนี่ครับ ติดแล้ว ใช่ครับอันนี้เปิดโหมด เร่งได้เกียร์เหรอเกียร์อยู่นี่ครับ เกียร์อยู่นี่เดี๋ยวเกียร์ต้องเรียนรู้ P กดที่เหลือเกียร์ก็กดลงปกติกดขึ้นกดลงแต่เกียร์อยู่ที่นี่ย้ายมานี่ เกียร์ Cayenne ปีล่าสุดจะย้ายมานี่แล้วครับเกียร์จะย้ายมานี่อันนี้ก็ P กดที่นี่ไม่มีเบรกมือ P คือเบรกมือไฟฟ้าเลยแล้วก็เป็นไฮบริดอันนี้เป็น Sport Plus ก็จะมีเสียงแต่เครื่อง warm อยู่นะครับเพราะรถยังไม่ได้ run-in เลยนะครับมาก็มานี่เลยเขาเติมน้ำมันมาให้ เต็มเลยฮะ258กิโลให้เจ้าของเขานั่งก่อนเดี๋ยวเราถอยลงให้ เดี๋ยวถอยลงให้นะครับ เดี๋ยวป้าถอยก่อน เดี๋ยวป้าถอยออกให้สไลด์ถอยก่อน